สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนนะครับทุกท่านนะครับก็วันนี้นะครับได้ได้เวลาแล้วนะครับที่ที่จะลงรายละเอียดแถลงเรื่องเรื่องอการเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับดังที่ทราบนะครับซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีรายละเอียดผมขออนุญ,ญาตกล่าวนําเพื่อให้เห็นภาพรวมใหญ่ๆและเดี๋ยวในรายละเอียดท่านมีคาถามท่านสามารถถามได้นะฮะตามกรอบที่ที่ผมได้บอกก็คือจากสถานการณ์ที่เรา ได้เคยตั้งไว้ว่าส,สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยเรามีความจาเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจากสถานะที่ที่เราจะเห็นว่ากลุ่มภาคประชาชนเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องหนี้สินเยอะค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ก็ยังไม่ไม,ไม่ไม่ขึ้นตามที่เราคิดนะครับเราก็เลยมีแผนที่กระตุ้นเศรษฐกิจก็เลยคิดว่าด้วยความเร่งด่วนฮะแล้วก็มองเห็นเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วว่าจําเป็นเร่งด่วนจะต้องรีบอย่าง ก็เลยเป็นที่มาของการของงบประมาณเพิ่มเติมปี67ดังที่ทราบนะครับเพราะนั้นวันนี้เราก็คิดว่าอันนี้เป็นจุดที่เราจะต้องรีบใช้ละนะครับเพราะว่าเร่งด่วนจริงๆก็คือจะมีการเติมเงินสู่เศรษฐกิจก็คือเงินเนี่ยจะเข้าถึง <c oughs> ประชาชนในเดือนนี้กันยาอยันนี้คำถามต่อมาก็คือว่ากลุ่มไหนก็คือดังที่ท่านทราบนะครับก็คือกลุ่มปอบบางหรือพวกที่มีบัตรสวัสดิการแหง่งรัฐนะครับโดยคุณสมบัติก็คงจะทราบอยู่แล้ว จำนวนประมาณ14 14แล้ว12.4ล้านคนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ผู้พิการนะครับ2ล้านคนเศษร,รวมแล้วก็14ล้านคนเศษนะครับกลุ่มนี้เราก็คิดว่าอยู่ประมาณสัก14.5ล้านคนนะครับเพราะฉนั้นกลุ่มนี้ถามบอกว่าเรามีความพร้อมหรือ,อยังนะครับก็จากงบประมาณที่ผ่านสภามาว,วันนี้คอรมอก,ก็อนุมัติหลายเรื่องนะครับ อนุมัติโครงการนะครับเห็นว่ามีความจําเป็นนะครับที่เราจะต้องใช้เงินก้อนนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจข้อที่2ก็ได้อนุมัติงบประมาณนะครับที่มีอยู่นะครับให้โอนเข้ามาเพื่อความพร้อมในการที่จะที่จะจ่ายนะครับในวันนี้เช่นกันและขณะเดียวกันเม็ดเงินก็ก็ขออนุมัติเตรียมเงินวันนี้เช่นกันนะครับในการเตรียมที่พร้อมจะจ่ายอันนี้ถ้าถามบอกว่าแล้วจะจ่ายเมื่อไหร่ก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับ เราตั้งใจว่าจะจ่ายให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ก็เลยจะเริ่มต้นวันที่25แต่เนื่องจากขีดความสามารถของการจ่ายเนี่ยก็จะเต็มที่ได้วันละโดยระบบนะครับประมาณสัก4ล้านคนเศษเราก็เลยแบ่งเป็นประมาณสัก4วันนะฮะก็เริ่มตั้งแต่วันที่25 26 27นะครับแล้วก็28 29เนี่ยก็จะติดติดเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วถามว่าทำไมไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์ ก็คิดว่าจํานวนใหญ่ขนาดนี้นะครับมันควรจะต้องมีการดูแลระบบอย่างใกล้ชิดก็จะไปจบเอาวันที่30โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นวันที่30เราก็สามารถที่จะโอนเงินไปสู่ประชาชนได้ได้ครบหมดนะครับทั้งหมด14.5่ล้านควนตามนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพก,กว้างๆนะครับซึ่ง <c oughs> วันนี้นะครับผมเข้าใจว่าเดี๋ยวท่านคงม,มีคําถามมากมายนะครับผมขออนุญาตเกินแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ในกรณีครับเ,เรียนอย่างนี้ครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้เรียนนะครับเราเริ่มจ่ายวันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบในแต่ละกลุ่มตามที่ได้เคยเรียนชี้แจงไปแล้วกระบวนการในกรณีที่จะต้องผูกพร้อมเพย์นะครับก็ยินดีครับที่ประชาชนในกลุ่มที่เป็นกลุ่มสวัสดิการให้ความตื่นตัวแล้วก็มีการไปที่ธนาคารนะครับไปผูกพร้อมเพย์กันนะครับให้พร้อมนะครับหากใครยังตกหล่นหรือกรณีที่บัญชีมีปัญหา นั่นก็คือวันที่ถึงวันโอนวันที่ยี่ถึงสาแล้วโอนไปแล้วไม่ผ่านนะครับก็จะมีการโอนซ้ําหรือเรียกว่ารีทรายเนี่ยนะครับอีกจํานวน3ครั้งนะครับครั้งแรกก็คือวันที่22ตุลาคมครั้งที่2 2งยีสิบสพฤศจิกาและครั้งสุดท้ายวันที่2ี่สิบธันวาคมหมายความว่าถ้าประชาชนอยู่ในกลุ่มที่จะต้องได้รับสิทธิ์นี้แล้วท่านไม่สามารถไม่ได้รับเงิน ในช่วงดังกล่าวก็จะมีการทดสอบทดลองอีก3ครั้งในการโอนให้นะครับซึ่งระหว่างนั้นก็เป็นวันระยะเวลาที่พี่น้องประชาชนจะในกลุ่มนี้จะสามารถไปแก้ไขในเรื่องของการผูกบัญชีอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก็จะครบถ้วนเป็นงบที่มีการผูกพันและกันค้างไว้ให้ครับกันเหลือค้างไว้ครับ พร้อมเพยผูกบัตรประชาชนถูกต้องครับไม่จะเป็นครับเป็นธนาคารที่พี่น้องประชาชนจะเลือกครับการผูกพร้อมเพยที่ผ่านมาเป็นเช่นนี้อยู่แล้วครับคือผมสามารถเลือกบัญชีธนาคารที่เป็นธนาคารที่ผมประสงค์จะเป็นธนาคารพาณิชย์จะเป็นธนาคารของรัฐสามารถดําเนินการได้ทุกประเภทเดี๋ยวผมขอขยาตเสริมประเด็นเรื่องพร้อมเพยนิดหนึ่งจะได้จบประเด็นนี้ไปนะครับ ไม่จําเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่เพื่อมาผูกพร้อมเพย์นะครับบัญชีเดิมที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับถ้ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็เอาบัญชีที่เรามีนะครับจะนธนาคารอะไรก็ได้ไปผูกพร้อมเพย์กับปบัตประชาชนนะครับครับข,ข้อมูลในส่วนนี้ครับเนื่องจากว่า กลุ่มคนที่ได้รับในรอบนี้นะครับจะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ผู้ที่เป็นกลุ่มปอบางกลุ่มพิการนะครับซึ่งจากการวิเคราะห์และเป็นกลุ่มที่มีความประจําเป็นแล้วก็มีความสามารถในการใช้จ่ายสูงนะครับซึ่งเม็ดเงินที่ลงไปเนี่ยนะครับราคาดว่าจะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้อย่างเร็วแล้วก็ชัดเจนเป็นรูปธรรมนี่นะครับแต่การคํานวณแล้วคิดว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจประมาณร้อยละ0.35ครับต่อปี รอันนั้นคือตัวเลขที่เป็น GDP นะครับแต่ผมว่าผลที่มันไม่โผล่อยู่ใน GDP ก็คือคุณภาพชีวิตของผู้ที่ได้รับการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้นะครับกับการบรรเทาภาระค่าใช้ใจ่ายซึ่งคนกลุ่มเปราะบางชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเปราะบางเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มีความต้านทานต่อภาวาเศรษฐกิจที่ไม่ดีต่ํามากนะครับเพราะฉะนั้นเงินส่วนนี้คุณภาพชีวิตของเขาจะดีขึ้นครับ อ่าระยะวันนี้ผมว่าเราแลกกับความรวดเร็วนะครับเรื่องดิจิตอลวอลเล็เป็นเรื่องที่เรากําหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆผูกไว้ได้ครับมันจะถูกบังคับได้ว่าเงินจะหมุนกี่รอบไปร้านค้าที่เรากําหนดนะครับแต่ว่านั้นต้องแลกกับระยะเวลาในการพัฒนาระบบนะครับซึ่งถ้าท่านจําได้ว่ากําหนดการเดิมเนี่ยเราจะเอาเงินลงปลายปีนะครับแต่คนนี้เราแลกกับเงินที่ลงเร็วตั้งแต่กันยายนนะครับมันก็มีผลต่อสภาพเศรษฐกิจเหมือนกันและคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายเร็วนะครับได้เงินเร็วใช้จ่ายหมด ก็อาจจะผิดเป้าหมายไปบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันแลกกันนะครับข้อดีของของมันก็มีนะครับเรียนเยนพิ่มเติมอย่างนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องคํานึงถึงในการบริหารทิศทางของเศรษฐกิจในเรื่องของโมเมนตัมทางเศรษฐกิจนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยทางทางปีนี้เราได้มีการขยับ การปรับเป้า GDP ขึ้นจาก2.4เป็น2.7โดยกระทรวงการคลังนะครับเราเริ่เราเริ่มเห็นทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะทําตอนนี้คือรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจคำคำนี้สําคัญนะโมเมนตัมทางเศรษฐกิจนั่นจึงเป็นที่มาว่าทาไมเราจึงใช้เงินเม็ดเนี้ยเข้าไปกระตุ้นในช่วงนี้ให้รวดเร็วกว่าช่วงปลายปีนะครับเพื่อทําให้มันเป็นแรงส่งให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ระยะยาวขึ้นเต้าว่ามีมี powerpoint นะครับที่เป็นพูดถึงแหล่งเงิน ถ้าจะขึ้น PowerPoint จะได้มีความชัดเจนครับเป็นตามที่นำเสนอจะเป็นแหล่งเงินส่วนหนึ่งคืองบ,บกลางรายจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอีกส่วนหนึ่งคืออบกลางรายจ่ายฉุกเฉินที่จําเป็นอันนี้เป็นกลุ่มแหล่งเงินใหญ่ๆครับรวมกันประมาณ1นึ่งแสนสี่หมื่นันกว่าล้านบาทครับ ไม่ได้รู้สึกโล่งใจขึ้นครับรู้สึกดีที่ประชาชนกลุ่มแรกจะได้รับการกระตุน้นเศรษฐกิจแล้วก็ได้รับเงินไปช่วยในเรื่องของค่าครองชีพด้วยนะครับแต่ถามว่าโล่งใจหรือไม่เราไม่โล่งใจจนกว่าปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนจะหมดไปนะครับในกลุ่มอืน่นๆปัญหาเรื่องของน้ําท่วมปัญหาเรื่องอื่นเนี่ยยังไงมันเข้ามาถึงในความเป็นรัฐนะครับในความเป็นกระทรวงการคลังเองในความเป็นรัฐบาลเองเนี่ยนะครับเราไม่เคยโล่งใจในปัญหาของพี่น้องประชาชนเราก็ต้องทำง,งานอย่างหนักต่อไป มีครับก็ยืนยันไปแล้วนะครับก็เป็นโครงการที่เราเราต้องมอง2มิติหนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นซึ่งเราดําเนินการผ่านการเติมเงินกับกลุ่มปลอบาง2ก็คือการเติมเงิน10,000บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ซึ่งจะต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่านั้นนอกจากการกระตุ้นเศรษฐกิจมิติในการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลยังเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลที่จะพัฒนาให้ประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้ในระยะยาว อย่าอย่าอย่าพร้อมกันง,งงข้าวในที่ในที่ประชุมคอรมอรไม่ได้มีการพูดถึงเราเราเวลาเข้าสู่คณะรัฐมนตรีการพิจารณาเราพูดถึงเฉพาะสิ่งที่นําเข้าสู่คณะรัฐมนตรีคือการกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มปลอบบางหนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันล้านบาทนะครับมีการพูดถึงโครงการในอนาคตบ้างอย่างเช่นเรื่องของกลุ่มต่างๆที่ควรจะต้องอพิจารณาเป็นกลุ่มถัดไป อันนั้นก็เป็นเฟสต่อไปที่เราจะต้องรับโจทย์มาแล้วก็ไปพิจารณาต่อเท่าน,นั้นเองครับไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของโครงการขั้นถัดไปเรื่องอะไรคนระัะก,ก็ยังไม่เสร็จจริงๆครับ <Into> ก็ยังไม่เสร็จถูกต้องครับ <ul kart. S 1> ก็กาลังดําเนินการมีกรอบระยะเวลาที่เราเห็นภาพแล้วว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ สุดท้ายก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมาการขึ้นมาครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะเป็น,นคณะกรรมาการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจกซึ่งมาดูในเรื่องของงบประมาณที่เรามีอยู่ในมือแล้วก็ดูในเรื่องของโครงการที่จะต้องเดินหน้าต่อรวมถึงดิจิทัลวอลเล็ตด้วยเราเราตอบไปแล้วว่าเรากระตุ้นตั้งแต่ตอนแถลงนยโยบายก็คือเราเห็นความสําคัญของการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยให้ความสำคัญกับกลุ่มปลอบางเป็นลำดับแรกนะครับและเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็อันนี้ก็เป็นไปตามคำถแถลงนโยบายครับเรา,เราผมว่าชัดเจนนะครับแล้วเราก็ทำกลุ่มแรกคือกลุ่มปลอบางให้กับสังคมเรียบร้อยแล้วในวันนี้ครับอ๋อไม่เกี่ยวครับอย่าไปอย่าไปอ่านถ้าอ่านทุกตัวอักษรก็คงเจอเอไทโปเยอะครับมันไม่เกี่ยวครับเพราะาเราก็เดินหน้าตามสิ่งที่เราได้คุยไว้ครับ การการตอบในที่ประชุมสภาก็น่าจะชัดนะครับไม่มีอะไรลึกซับซ้อนในประเด็นอย่างนี้ครับ ถ้าถามเรื่องถ,ถ้าถามเรื่องจํานวนคนเนี่ยเราก็เอาสามณวันนี้เราปิดการลงทะเบียนคนที่ไม่มีคนที่มีสมาร์ทโฟนที่36มสิบหกล้านนะครับแล้วเราก็ลบคนที่ลงทะเบียนแต่มีเงื่อนไขไม่ครบนะครับก็ต้องผ่านการเช็คคุณสมบัติอะไรต่างๆมีเงินฝากเกินอะไรต่างๆก็จะถูกตัดออกไปแล้วก็ตัดกลุ่มคนที่ได้รับเงินไปแล้วจากรอบนี้นะครับก็ เนี่ยเขาจอคำถามอ,อีกขออีกครั้งครบยังไม่ได้มีในความคิดครับยังไม่ได้พิจรารณาเรื่องนี้ครับไม่มีครับในในกลุ่มคนพิการไม่มีกรอบอายุครับ ไม่มีกรอบเรื่องของไรายได้ไม่มีกรอบเรื่องของเงินฝากนะครับซึ่งจริงๆก็กอยู่ในเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนพิการซึ่งได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งมีจํานวนทั้งสิ้น2อล้านหนึ่งแรายกลุ่มนี้ได้รับเงินรายเดือนอยู่แล้วนะครับทุกเดือนเราจะเติมเงิน10,000บาทเข้าไปที่บัญชีครับ จะมีเพิ่มอยู่แค่กลุ่มเดียวครับตอนนี้คือกลุ่มที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนที่กําลังจะเปิดให้ลงทะเบียนต่อไปนะครับเงื่อนไข่ไอ้ไทม์ไลน์อย่างที่เจอเนี่ยนะว่าเอ่อเปิดให้ลงทะเบียนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยตามตาม,ตามที่เคยพูดไปครับจริงจริงเนี่ยไทม์ไลน์เรื่องกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจริงๆด้วยระบบด้วยอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องการดีลกับแบงค์เรื่องการคุยกับแบงค์สามแบงค์ที่เราจะต้องให้ประชาชนไปลงสมาร์ทลง,ลงทะลงทะเบียน นะครับอันนี้มีความพร้อมแต่ที่ต้องเลื่อนออกมานะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ซําซ้อนนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่กาลังจะได้รับเงิน1 0,000บาทเนี่ยมีความซ้ําซ้อนกับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เลื่อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือทุกคนทั้งก่อนที่จะรับเงินหมื่นเนี่ยไปลงทะเบียน ไปลงทะเบียนเสร็จได้รับเงินหมื่นแล้วการลงทะเบียนครั้งนั้นก็เป็นการลงทะเบียนที่ไม่มีประโยชน์อันใดเพราะฉะนั้นมันเกิดความซําซ้อนในกระบวนการการทางานนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรอให้การกระจายเม็ดเงินหมื่นบาทเนี่ยอันนี้ให้เสร็จก่อนในรอบกลุ่มาบางแล้วก็จะมีการเปิดให้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทฟโฟนลงทะเบียนต่อไปไม่นานครับก็จะมีเลทเสร็จตรงนี้ก็จะมีการทําใ,ให้ให้สมบูรณ์แบบเดี๋วดยวรอประกาศอีกทีครับ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเข้าบัญชีครับเข้าโอ้โอโทษดังมันคือเงินสดครับเข้าบัญชีครับนี่ีอ่ท่านใ้นได้เลยนะคือตอนนี้คือโลกออนไลน์เขาก็กังวลไปว่าเอ้เราเปิดสอนจากโลกไหมนี้อ่นทียืนยืนยันสิ่งหล่ ผมผมคิดว่าวันนี้เขาเข้าใจครับว่าว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการระบบแรกนะแอปแรกเลยเขาต้องดูให้มันรอบครอบนะแน่นอนนะนะครับสองสาส่วนระบบลงทะเบียนร,ระบบเพ์เมนต์ระบบที่จะให้ธนาคารอื่นเข้ามาลิงก์ด้วยอะไรพวกนี้ทีนี้ต้องต้องดูละเอียดนะครับคิดก็ถึงว่าจะต้องมีการเทสร,ระบบให้รอบครอบก่อนนะครับแต่ว่าเฟสสอง,อง,อองนี่ยนะังไงยืนยันว่ามีแน่นอน อ๋อกับเปรสองในในการจ่ายก็คงคงต้องมีฮะเพราะมีคนลงเตียนไปแล้วนี่ครับเงินก็มีแล้วเงินก็มีแล้วเตรียมมาแล้วก็ก็หลังจากวันนี้เราเราจะมีตั้งคณะกรรมการนะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมานั่งร่วมดูอย่างรอบครอบอีกทีหนึ่งโดยใช้หลายๆปัจจัยมานั่งดูว่า ว่าควรจะจ่ายอย่างไรจ่ายเมื่อไหร่จ่ายด้วยวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมานั่งดูอีกทีครับครับในส่วนนี้เางระบดกินี่เรัในส่วนนี้ก็คงจะดําเนินการคล้ายๆกับที่เราทำโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ว่า หลังจากที่มีการใช้จ่ายไปแล้วนะครับหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องเนะี่ยก็จะไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็เข้าสู่การวิเคราะห์ของอาทางาคนที่เป็นคนที่ดูเรื่องงบประมาณในส่วนนี้เพราะว่าจะต้องดำเนินการตามปฏิกาว่าหลังาจากมีการจา่ายเงินไปแล้วก็ต้องมีการประเมินผลแล้วก็ทํารายงานครับจะรับไปดูในเรื่องของไทม์ไลน์ให้มีความชัดเจนขึ้น กรณีนี้เนี่ยโอกาสฟลอดน่าจะใกล้เคียงศูนเพราะว่าเราโอนเงินเข้าบัญชีประชาชนผ่าน,นกลไกของพร้อมเพย์มันตรงกับบัตรประชาชนประเด็นแรกนะครับเพราะฉะนั้นการฟรอดจากภาครัฐไม่มีเพราะว่ามีประชาชนรับหนึ่งต่อหนึง่สงสคือคกลไกในการใช้เมื่อเป็นเงินสดไม่ได้มีข้อจำกัด ในการใช้ถูกหรือผิดประเภทเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่ประชาชนจะบอกว่ารับไปแล้วไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เพราะามันคือเงินสดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มปลอบางที่เราดําเนินการอยู่นี้ผมมองว่าไม่ผมยังหาช่องฟรอดยากอยู่ครับกกวว ว่ากลุ่มที่ได้รับเนี่ยถ้าเราดูนะครับว่าเป็นกลุ่มที่เปราะบางเพราะนั้นสิความจําเป็นในการใช้เงินความเร่งด่วนในการดํารงชีพของเขาเนี่ยเขามีรายการใช้จ่ายอยู่ไม่กี่รายการอยู่แล้วนะครับในชีวิตของเขา, <S <S ขเขาผมเชื่อว่าอันเนี้ยจริงๆเปนตรงตามวัตถุประสงค์นะครับจะผิดเพี้ยนไปบ้างผมว่าเชื่อว่าไม่เยอะนะครับเนื่องจากวิธีการดํารงชีวิตของคนกลุ่มนี้ใช้เงินเพื่อการดํารงชีพเป็นหลักครับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเราก็เชื่อว่าเงินก็ยังเม็ดเงินก็ยังลงไปสู่ เอ่อในกลุ่มที่เราต้องการตั้งแต่ต้นที่ผมขออนุญาตใช้โอกาสที่ประชาสัมพันธ์นิดนึงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคือกลุ่มคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วยังไม่ได้ไปผูกพร้อมเพ์กับเลขบัตรประชาชนนะครับวันนี้ขอความกรุณาว่าไปผูกซะก่อนถึงวันที่25จะได้ไม่มีปัญหาต้องไม่ต้องไปรอถึงวันที่22เดือนต่อไปนะครับถ้าท่านพลาดรอบนี้ท่านต้องรออีกหนึ่งเกือบหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาช่วงนี้รีบไปผูกนะครับ อันนี้อันที่หนึ่งส่วนกลุ่มของคนที่เป็นคนพิการนะครับกลุ่มนี้ไม่ต้องไปผูกพร้อมเพย์นะครับท่านได้รับเงินเยียวยาเงินสวัสดิการในฐานะที่ท่านเป็นคนพิการเนี่ยทุกเดือนอยู่แล้วท่านทราบดีอยู่แล้วท่านไม่ต้องทําอะไรเลยเดี๋ยวจะมีเงิน1 0,000มเข้าบัญชีท่านเองในวันที่25นะครับอันนี้2กลุ่มแยกจากกันนะครับกลุ่มของผู้ปฏิบัติสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอรอบที่จะจ่าย12.4ล้านคนเราก็ดูแล้วว่ามี การผูกพร้อมเพยไปรับประม,มาณ1 1ล้านคนเศษนะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกแค่1ล้านคนเศษไม่เยอะนะครับก็เชื่อว่าจะไม่เกิดการติดขัดที่สาขาธนาคารแล้วก็การผูกพร้อมเพยอย่างที่เรียนนะครับผูกได้ทั้งที่ธนาคารที่ท่านเป็นเจ้าของบัญชียอยู่แล้วก็ไปผูกที่ตู้ ATM ก็ได้นะครับอันนั้นคือคือสองวิธีที่ง่ายสะดวกแล้วก็เรามีเว็บไซต์นะครับท่านอยู่ในแถลงข่าวที่จะได้รับแจกงต่อไปเนี่ยจะมี ข้างหลังของความกราช่วยประชาสัมพันธ์ครับว่าการไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านมีสิทธิได้หรือไม่เนี่ยตั้งแต่วันที่24กันยายนนะครับจะเพิ่งเข้าไปตอนนี้นะครับเว็บกำลังทําอยู่นะครับก็24 24เข right ้าไปตรวจสอบดูได้คร in ับว่าเลขบัตรประชาชนนี้ขีเข้าไปมีสิทธิได้รับเงินหนึ่งหมื่นหรือไม่นะครับมีสิทธิ์ก็จะขึ้นว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินไปแล้วก็จะขึ้นว่าได้รับเงินไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่24เข้าไปดูได้เช็คสิทธิ์ได้หลังจาก24ไปก็จะ ขึ้นยืนยันนะครับว่าได้โอนให้กับท่านใดไปแล้วนะครับมีหลายช่องทางอยู่ในเอกสารที่แถลงข่าวเขาคำนามช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ เมื่อสักครู่ได้เรียนตอบไปแล้วนะครับว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจด้วยโครงการของโครงการนี้เองเนี่ยถ้าเป็นสแตนด์อะลูนก็0.35เนะครับเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีความต้องการใช้จ่ายเนี่ยสูงที่สุดนะครับหรือว่าที่เรียกว่า uh, MPC (Marginal Propensity to Consume) สูงกว่าเพื่อนประมาณ0.9เขาได้มาหมื่นหนึง่งก็ใช้ประมาณสัก9,000ขึ้นไปหรือว่าอาจจะใช้หมดเลยไม่มีเงินออมอันในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทําให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็ว ชัดเจนเป็นรูปธรรมที่สุดนะครับใด้คิดว่าจะมีผลในช่วงของตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ต่อเนื่องนะครับหมุนเป็นรอบๆต่อไปเนี่ยถึงปลายสักสินส้นสิ้นสิ้นปีนี้แลวต่อจะต่อเนื่องถึงช่วงต้นปีหน้าได้นะครับอันนี้คือเป็นภาพที่1ภาพที่2ที่บอกว่าสำหรับกลุ่มอื่นที่จะมาขอเรื่องนี้เนี่ยคงต้องพิจารณาในคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าถ้าเราพิจารณาจากความต้องการความจำเป็นในการใช้จ่ายเนี่ยรูปแบบของการจะโอนเงินให้เขาเนี่ยควรจะใช้รูปแบบไหนที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจ ดนันจะเหมาะสมกว่าครับให้ให้ผมเดาก่อนนะให้เป็นเดาน,นะพอไปใช้นี่นอนหมดปุ๊บเนี่ยคนก็มีเงินที่จะเอามาหมุนต่ออีกกลุ่มหนึ่งมันจะเปลี่ยนมือจากกลุมกลุ่มหนึ่งไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเงินที่เขาเคยจะต้องไปชําระนี่เขาจะปลอดจากหนี้แล้วเขาก็สามารถไปใช้ใจ่ายได้นะครับ ก็อย่างที่ได้เรียนกลุ่มแรกคือวันแรกวันที่25เป็นกลุ่มผู้ถือบัตรเอ่อเออเป็นกลุ่มคนพิการ2.4 2.5้าล้านรายอ่าสอหล้านราย2คือกลุ่มผู้ถือบัตรประชาชนที่มีเลขท้าย13หลักเป็นเลขศูนย์เลขสุดท้ายนะครับของบัตรประชาชนเป็นเลขศูนย์นี่คือวันแรกวันที่สองก็เป็นเลข1นึถึงสวันที่3ก็เป็นเลข4ีถึงเและวันสุดท้ายคือวันที่30กันยายนคือกลุ่มที่ เลขท้ายบัตรประชาชน13หลักคือเลข8และเลข9ครับอันนี้เอาไปนำเสนอต่อได้เลยครับพี่น้องประชาชนจะได้คาดหวังถูกครับว่าวันไหนนะครับไม่มีลิงก์ครับไม่มีลิงก์ไม่มีการลงทะเบียนนะครับ คือท่านจะได้รับสิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการของท่านท่านจะได้รับสิทธิ์ตามความเป็นผู้พิการของท่านนะครับไม่มีการกดลิงก์ไม่มีการมาลงทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐหากท่านได้ลงทะเบียนกับทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้เก็บแอป,ปทางรัฐไว้เพราะว่าแอป,ปทางรัฐเป็นสื่อกลางในการบริการประชาชนของรัฐในหลายๆมิตินะครับไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องนี้นะครับสก็คือ หากท่านลงทะเบียนทางรัฐในเรื่องของ Wallet เรียบร้อยแล้วท่านได้รับเงินจากสิทธิสวัสดิการจากสิทธิความพิการนะครับเมื่อโครงการในเฟสสองเดินหน้าท่านก็จะถูกหักชื่อออกเท่านั้นเองนะครับท่านจะไม่ได้รับซ้าแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ยืนยันนะครับไม่มีไม่มีใครไม่มีการติดต่อจากภาครัฐไม่มีการกดลิงก์ใดๆนะครับ ก็หมายความว่านอกจากโครงการนี้แหละเอาแน่นอนครับคือคือการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ที่เราทําอันนี้เราก็จะทําอยู่ในหลายมิตินะครับแต่ว่าแน่นอนนะในการใช้งบประมาณเนี่ยครับแล้วก็มีวิธีที่จะใช้อาจจะไม่ได้ผ่านช่องทางนี้ได้ด้วยงบประมาณอื่นๆนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้คือ EC review เลไหม ผมผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่องมาตรการในช่วงปลายปีก็ทางกระทรวงการคลังก็ได้จริงๆเป็นมาตรการที่เรากําลังดําเนินการอยู่นะครับซึ่งก็จะมีการการส่งผลต่อถึงช่วงควอเตอร์สของปีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟท์โลนของออมสินซึ่งเนี่ยปัจจุบันได้ได้มีการเริ่มใช้แล้วก็ทยอยทยอย,ยเข้ามาใช้นะครับมาตรการอย่างเช่น PGS เรื GS, ่องการคาประกันสินเชื่อก็เป็นการช่วยทาให้ SME เข้าถึงสินเชื่อลองคิดภาพถ้าสมมติตัวเม็ดเงินเนี่ยมันลงสู่ระบบไม่ว่าจะเป็นทั้งจำนวนเงินที่เราใส่ลงไปหรือจะเป็นทั้งในเรื่องของวงเงินสินเชื่อ นะครับค่าในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีผลบวกต่อระบบเศรษฐกิจนะครับรวมถึงโครงการอย่างเช่นาวายุพักนะครับซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มเม็ดเงินที่เข้าไปสู่ตลาดทุนต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยขับเคลื่อนในช่วงควอเตอร์สครับนอกเหนือไปจากตัวแสนกว่าล้านนี้ที่จะลงไปในในหมื่นบาทอยู่ในระหว่างดําเนินการครับ อยู่ในระหว่างดําเนินการก็ผมผมดูว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้ตลาดนอกเหนือจากมาตรการในการคังเราแล้วเห็นว่าตลาดทุนก็ตอบสนองนะครับตลาดทุนมีความมั่นใจมากขึ้นผมว่าอส่วนนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ในช่วยผลักดันผมคิดว่าถ้าไม่ถึงก็ใกล้ครับครับ ขอบคุณนะครับเรียบร้อยเนาะขอบคุณครับ